สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ สบายกันดีนะ episode นี้หวานมีข่าวอัปเดตนะคะ จากกองละครเรื่องปฐพีไร้พ่ายนะคะ ที่ได้คุณเจ้าลี่อิง แล้วก็คุณหลินเกิงซินค่ะ เป็นดารานำแสดงนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่โอ้โหหวานก็รอติดตามชมเป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็สำหรับ episode นี้นะคะ หวานได้นำข่าวเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมปีนี้ล่ะค่ะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็มีนักข่าวนะคะได้แชร์นะคะ รูปในการที่คุณเจ้าลี่อิงกับคุณหลินเกิงซินอยู่ในกองละครนั่นแหละค่ะ ก็สวมแต่งเครื่องแต่งกายในละครนะคะ แล้วก็มีฉากที่จับมือกันอย่างหวานชื่นนะคะ แล้วก็เดินไปคือถ่ายทำกันอยู่นั่นแหละนะคะ คือมีความเป็นสีชมพูค่ะ ก็อยากจะดูฉากที่มันมีเรียกได้ว่ามีเคมีแบบนี้นะคะ พอภาพนะคะของฉากหวานๆนี้มันหลุดออกไปนะคะ เรียกว่าหลุดหมายถูกโพสต์ขึ้นไปบนโลกของโซเชียลมีเดียดีกว่านะคะ ก็มีคนนะคะผู้ชมมากมายหลายคนที่เคยได้ชมเรื่องจอมนางจารชนนะคะ หน่วย สิบเอ็ด นั่นแหละค่ะ ก็ได้แซวนะคะว่าเอ๊ะนี่มันเป็นภาพของอู่เหวินเย่อหรือเปล่านะคะ ก็คือ คุณชายเย่อนั่นเองที่จมอยู่ลงในน้ำนะคะ คุณชายเย่จมมาหลายปีแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นจากน้ำแล้วก็ต้องสะเด็ดน้ำด้วยนะคะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ เปิดกล้องอย่างเป็นทางการไปแล้วผ่านพ้นไปเป็นเดือนๆแล้วนะคะสำหรับเรื่องปฐพีไร้พ่ายค่ะ แล้วก็พอประกาศนะคะ รายชื่อผู้แสดงนำเนี่ยก็โอ้โหเป็นที่จับตามองกันเลยทีเดียว เพราะว่าคุณเจ้าลี่อิง แล้วก็คุณหลินเกิงซินก็เป็นดาราที่มีฝีมือยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีกองเชียร์ด้วยนะคะที่แบบว่าอยากเห็นผลงานของทั้งคู่ เพราะว่ามันเหมือนกับการปลอบใจปลอบประโลมหัวใจจากเรื่องเรื่องของ Princess Agent สิบเอ็ด นะคะ ที่สร้างได้เพียงแค่ซีซั่นเดียว แล้วก็ซีซั่นสองก็ยังไม่มีออกมาเลยนะคะ ทั้งๆที่ในตอนแรกเลยนะคะ ในตอนแรกๆเลยก็คือกะว่าจะใช้นักแสดงชุดเดิมเนี่ยแหละค่ะ ก็คือที่มีคุณเจ้าลี่อิง คุณหลินเกิงซิน มีโต้เสี่ยว มีหลี่ซินนะคะ มาแสดงในซีซั่นที่สอง แต่แล้วโปรเจกต์แบบนี้มันก็พับไปเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดยังไม่เคยดูนะคะ อยากให้ดูจริงๆสำหรับเรื่อง Princess Agent สิบเอ็ด นะคะ ชื่อไทยมีทั้งศัพท์ไทยมีทั้งภาคไทยเลยนะคะ เรื่องละครเรื่องนี้ก็จะเป็นอยู่ในปี สองพันสิบเจ็ด นั่นแหละค่ะ แล้วก็เรื่องนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นละครคุณภาพ เพราะมีรางวัลการันตี เป็นรางวัลใหญ่ๆของจีนทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นละครที่มีอิทธิพลทางโทรทัศน์นะคะบนเว่ยป๋อนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด เรื่องนี้ก็ได้ไปถือว่าเป็นราชาแห่งปีเลยนะคะ แล้วก็มีรางวัลภาพยนตร์และโทรทัศน์ยอดเยี่ยมของพันธมิตรภาพยนตร์และโทรทัศน์แห่งเอเชียปี สอง พันสิบเจ็ด เรื่องนี้ก็ได้ไปนะคะ แล้วก็รางวัล Golden Oak Award ค่ะ เรื่องนี้ก็ได้ไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่อง Princess Agent สิบเอ็ด เป็นอะไรที่ก็อยากให้ทุกท่านที่ยังไม่เคยดูได้ดูนะคะ เพราะว่ามีรางวัลการันตีแล้วก็สนุกจริงๆเป็นในช่วงที่ on air อยู่นะคะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่หวานอยากดูจนตัวสั่นเลย <laughs> ต้องใช้คำนี้เลยนะคะ ก็คือทุกวันเนี่ยก็คือจะกลับมาตอนเย็นนะคะ กลับมาบ้านก็คือจะต้องเปิดดูเรื่องนี้ก่อนเลยค่ะ ตอนนั้นติดมากๆเลยติดจริงๆนะคะ บอกได้เลยค่ะ ก็มากลับมาที่ปฐพีไร้พ่ายนะคะ ปฐพีไร้พ่ายก็คือสร้างจากนวนิยายยอดนิยมเช่นเดียวกัน แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวความรักนะคะ ของเทพเจ้าโบราณจิ่นชิงจื่อเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ปี้ชางนะคะอ๋องเซินลี่ ซึ่งในละครเรื่องนี้นะคะ ชิงจื่อก็จะเป็นราชาแห่งเทพองค์สุดท้ายในโลกนี้ที่มีแล้วนะคะ ซึ่งครั้งหนึ่งก็เคยสู้รบปรบมือ คือเคยมีสงครามกันระหว่างเทพกับปีศาจนะคะ กับแดนปีศาจนั่นแหละ แล้วก็เก่งมากๆค่ะ คนเดียวปราบได้เรียบเลยนะคะ สำหรับท่านจิ่นชิงจื่อเนี่ยแหละค่ะ แต่พอหลังสิ้นสุดสงครามนะคะ เขาก็หายไปเลย คือหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเลยนะคะ ส่วนทางด้านของอ๋องนะคะเซินลี่นี่ก็เป็นเป็นมีเหมือนเหมือนมีสองเพศในในร่างเดียวกัน แต่จริงๆแล้วเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นทั้งเจ้าชาย เป็นทั้งเจ้าหญิงนั่นแหละค่ะ ก็ มีความเก่งกาจเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยู่บนไม่ได้อยู่ในดินแดนของสวรรค์ แต่อยู่ในดินแดนของน่าจะคือเป็นแบบมันมานกึ่งกึ่งมารเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ต้องมีการแต่งงานเหมือนเชื่อมสัมพันธ์นะคะ แต่อย่างไรก็ตามคือนางก็หนีนั่นแหละ แล้วก็เรื่องยุ่งยุ่งสนุกสนุกมันก็เกิดขึ้น แล้วก็เรื่องที่ต้องฝ่าฟันนะคะ กับการรักกันของเซียนเซียก็คือของเทพๆอะไรเงี้ยก็ต้องมีฉากที่มันก็ต้องมีทรมาน แล้วก็มีฉากที่สนุกสนานสำหรับเรื่องนี้ บางท่านก็เรียกนะคะ เรียกเรื่องนี้ว่าอ่องไก่นะคะ <laughs> ก็นิยายมีเป็นภาษาไทยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ไปหาอ่านกันค่ะ ไม่ยาวเท่าไหร่สำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะสร้างแบบว่าปรับปรุงดัดแปลงมาจากนิยายต้นฉบับมากน้อยแค่ไหน แต่อย่างไรก็ตามการที่เราได้ได้อ่านได้รู้นิยายต้นฉบับมันก็เป็นอะไรที่เพลิดเพลินไปอีกอย่างหนึ่งนะคะก็จากมุมมองนะคะที่เรามองไปที่ภาพเสื้อผ้าหน้าผมสำหรับเรื่องนี้จะใช้โทนสีที่ค่อนข้างจะหวานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีชมพูพวกเราก็จะได้เห็นค่ะ ชุดของนางเอกเราได้เห็นหลายๆชุดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดสีฟ้าเปิดไหล่ชุดสีชมพูคอกว้าง คือมีความรู้สึกว่าชุดออกแนวแนวแฟนตาซีเนาะแต่ก็มีความสวยงามแล้วก็คุณเจ้าลี่อิงช่วงนี้ก็จะอวบๆนิดหนึ่งนะคะ ก็มีความแซ่บออกมาอย่างแน่นอนค่ะ <laughs> เพราะว่าเธอเป็นคนที่สวยน่ารักอยู่แล้วนะคะ ก็รอดูกันเลยทีเดียว แล้วก็ตอนนี้นะคะ คือคุณเจ้าลี่อิงมีผลงานเรื่องความสุขของชิงฝูนะคะ ที่ on air อยู่ประเทศจีน ซึ่งเรตติ้งดีมากๆ แล้วก็ คุณค่าของเรื่องนี้มันค่อนข้างสูงก็ทำให้คุณเจ้าลี่อิงนะคะโอ้โหกลับมาแข็งแรงมากเลยค่ะในในประเทศจีนนะคะก็คือมีชาวเน็ตแล้วก็ประชาชนชาวจีนเนี่ยชื่นชมชื่นชมระดับของการคัดเลือกการรับเล่นละครของคุณเจ้าลี่อิงด้วยเพราะว่าคัดเลือกเรื่องอย่างความสุขของชิงฝูมันเป็นเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมนะคะที่มีคนพูดถึงผลงานของเธออยู่ตลอดเวลาณตอนนี้เลยค่ะก็หลังจากที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับที่เปิดกล้องเนี่ยก็เปิดกล้องเรื่องปฐพีไร้พ่ายเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของฝ่ายผลิตก็ได้ส่งข้อความไปยังสื่อต่างๆด้วยก็บอกว่า director นะคะผู้กำกับคนหนึ่งก็คือเติ้งเคอร์นะคะแล้วก็โปรดิวเซอร์ที่ดูแลเรื่องนี้ก็คือจะเป็นคุณเจ้าลี่อิงเองนะคะก็คือคุณเจ้าลี่อิงก็จะมีบทบาทในในส่วนของเบื้องหลังด้วยสำหรับละครโทรทัศน์นะคะโปรดิวเซอร์ก็มีมีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยค่ะเพราะว่าคุณเจ้าลี่อิงหรือว่าตำแหน่งนี้นะคะโดยตำแหน่งของโปรดิวเซอร์ก็ต้องเกี่ยวข้องกับกับภาพเสียงคุณภาพต่างๆแล้วก็จังหวะการเดินเรื่องของละครทั้งหมดเลยนะคะนั่นก็คือการเชื่อมโยงหลักทั้งหมดของของตัวที่เป็นซีรีส์เนี่ยก็ต้องมีส่วนร่วมไปด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นการเปิดนะคะเปิดโอกาสให้เธอได้ร่วมงานในในสาขาอื่นๆนะคะที่อยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นเนี่ยโปรดิวเซอร์เนี่ยแหละค่ะก็เริ่มต้นเลยนะคะแต่ว่าบางกระแสก็บอกว่าที่ต้องรับตำแหน่งโปรดิวเซอร์ด้วยเพราะว่าตอนนี้มันมีกฎหมายของประเทศจีนที่ออกมาเกี่ยวกับเขาควบคุมนะคะรายได้ต่อตอนคือรายได้ของของดารานักแสดงนั่นเองแล้วทีนี้ก็ถ้าจะเพิ่มขึ้นนะคะถ้าจะให้ค่าตัวได้เพิ่มขึ้นหรือว่าได้เป็นเงินเพิ่มขึ้นก็ต้องมีการใส่ตำแหน่งอื่นๆในกองละครไปด้วยนะคะมันก็เหมือนเป็นทางลัดไหมอ่ะก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าบางทีแล้วเขาอาจจะคือคุณเจ้าลี่อิงอาจจะทำอยากจะทำทางด้านโปรดิวเซอร์เองก็ได้อันนี้พวกเราไม่รู้นะคะ <laughs> มันก็เป็นข่าวแล้วก็มีคนมีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันก็จะมีคนพูดคนจากันนะเนาะมันก็คิดได้หลายๆอย่างเพราะว่าคนเรานะคะมาจากต่างที่แล้วก็บางทีก็คิดไม่เหมือนกันบางทีก็มีพื้นฐานว่าชอบชอบดาราท่านนี้อยู่แล้วก็เลยพูดดีนะคะทำมาทางด้านดีๆส่วนบางท่านที่ไม่ชอบดาราท่านนี้นะคะก็จะแบบว่าเออพูดไปในทางที่ไม่เสมอตัวก็ออกรบๆนิดนึงนะคะก็เป็นธรรมดาของคนนั่นแหละค่ะสำหรับนะคะความสัมพันธ์ของคุณเจ้าลี่อิงกับหลินเกิงซินนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกลุ่มเดียวกันนะคะเพราะว่ามีคุณโจตงอี้หรือโจตงอยู่นั่นแหละเป็นผู้ที่ดึงคุณโจตงอี้นะคะเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะมากเลยแล้วคุณโจตงอี้เป็นเพื่อนสนิทกับคุณเจ้าลี่อิงนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่มีโอกาสมีเวลาว่างก็จะแบบนัดเจอกันแล้วก็รวมกลุ่มกันนะคะในตอนที่คุณเจ้าลี่อิงยังไม่ได้แต่งงานนั่นแหละนะคะทีนี้ค่ะก็ทำให้นะคะคุณหลินเกิงซินกับคุณเจ้าลี่อิงเนี่ยก็ ได้มาสนิทกันด้วย เพราะว่าก็เคยเจอกันมาก่อนแต่ก็นานมากแล้ว แล้วก็ได้กลับมาเจอกันอีกตอนช่วงที่จะถ่ายละครนะคะ เรื่อง เรื่องไอเนี่ยไอสู่เฉียวเนี่ยแหละค่ะ เรื่อง Princess Agent สิบเอ็ด นะคะ นี้ในช่วงปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นะคะ ในช่วงนั้นน่ะก็จะมีเพื่อนสนิทของหลินเกิงซินคนหนึ่งนะคะ ที่แบบโอ้โหชอบ ชอบคุณเจ้าลี่อิงมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบว่าอยากจะอยากแบบพยายามอยากจะตามจีบ แต่ว่าตามจีบเท่าไหร่ก็คุณเจ้าลี่อิงก็ไม่มองมาที่เขานะคะ <laughs> โอ้ยคนนี้นะคะ คนนี้ก็คือชื่อว่าหวังหวังซือชงค่ะ หวังซือชงเป็นคนที่เรียกได้ว่ามันไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงอย่างแท้จริงนะคะ แต่ว่าเขาเป็นถึงเรียกได้ว่าเป็นสามีระดับชาติของจีนคนหนึ่งเลยนะคะ <laughs> เพราะอะไร เพราะว่าคนนี้นะคะเป็นลูกชายเพียงคนเดียวค่ะ คุณหวังซือชงเนี่ยในในวงการบันเทิงนะคะ ถือว่า ถือว่าเขาน่ะไม่ใช่คนในวงการบันเทิง แต่ว่าเขาอ่ะเป็นเซเลบริตี้ที่ได้รับความนิยมนะคะ มากกว่าคนในวงการบันเทิงซะอีกค่ะ เทียบกับดาราได้เลยนะคะ เหตุผลที่อยู่เบื้องหลังก็คือคุณพ่อเขานั่นแหละค่ะ เพราะว่าคุณพ่อเขาช่างเป็นผู้ที่ทรงอิทธิพลมากเลยนะคะ ในประเทศจีนค่ะ คุณหวังเจี้ยนหลินนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณหวังซือคงเป็นลูกชายคนเดียวของคุณหวังเจี้ยนหลินนะคะ ในฐานะลูกชายคนเดียวของคุณหวังเจี้ยนหลิน ซึ่งเป็นประธานของวันด้ากรุ๊ปเนี่ย ความมั่งคั่งของหวังซือคงหวังซือคงก็ไม่ควรที่จะถูกประเมินต่ำเลยนะคะ เป็นเรียกได้ว่าเป็นที่หมายปองของหญิงสาวค่ะ แต่ว่ามีไม่กี่คนนะคะที่จะกล้าไปยุ่งกับเขา เพราะเขาดูแบบว่าเขาเป็นไฮโซแล้วก็รวยมากด้วยนะคะ แต่ว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกับคุณหลินเกิงซิน แล้วก็เป็นเพื่อน คือเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลยนะคะ คุยกันได้แทบจะทุกเรื่องเลยค่ะ ทีนี้นะคะ ในช่วงที่ ในช่วงที่คุณหลินเกิงซินได้ร่วมงานกับคุณเจ้าลี่อิงเนี่ย เป็นช่วงที่คุณเนี่ยหวังซือชงแบบว่าไปแบบไปหาหลินเกิงซินบ่อยมาก แบบว่าไปแบบเหมือนไปหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็น่ารักดีค่ะ ทีนี้เขาก็ <laughs> ถามนะคะ ถามหลินเกิงซินว่าเออนี่ทำไม ทำไมเจ้าลี่อิงอ่ะเขาไม่ชอบฉันนะคะ อันนี้คือเป็นการพูดตลกๆในกลุ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็มีการแบบว่าโพสต์ทาง ทางเว่ยป๋อตอนนั้นนะคะ ก็คือเขาก็ถามไปว่าถามหลินเกิงซินว่าเออทำไม ทำไมเจ้าลี่อิงไม่ชอบฉันอะไรอย่างนี้ ทำไมไม่มองมาที่ฉันนะคะ ก็หลินเกิงซินก็ <laughs> ตอบนะคะ ตอบไปว่าก็ ก็คุณน่ะมันไม่ใช่อาหารไง เออ เจ้าลี่อิงก็เลยไม่ชอบ <laughs> ก็คือ ก็คือเจ้าลี่อิงอ่ะเป็นคนที่ชอบทานอาหาร พวกเราจะรู้นะคะ เธอทาน เธอตัวเล็กเนาะ แต่เธอทานอาหารเก่งมากเลยนะคะ ก็คำตอบแบบนี้ของหลินเกิงซินนะคะ ก็ทำให้แบบว่า คนที่ได้อ่านที่ได้รู้คำตอบนี้ผ่านทางโซเชียลมีเดียก็สามารถหัวเราะได้เป็นสิบปีเลยนะคะเพราะว่าเพราะว่าเขาก็แซวกันมาแบบนี้ค่ะแต่ตอนนี้คุณหวังซือชงเขาก็แต่งงานไปเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้มันเป็นเรื่องราวในปีนู้นสองพันสิบเจ็ดแล้วนะคะก็หลังจากที่คุณหวังซือชงได้ยินคำตอบจากหลินเกิงซินแล้วนะคะเขาก็พูดไม่ออกเลยค่ะ <laughs> ก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักในกลุ่มเพื่อนนะคะก็หวานก็เอามาเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็เรื่องนี้มันก็ผ่านไปหลายปีแล้วเนาะตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ดมาถึงปี สองพันยี่สิบสอง ก็ห้าปีแล้วนะคะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะเดี๋ยวถ้ามีเรื่องราวข่าวคราวนะคะของกองละครปฐพีไร้พ่ายอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวหวานจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆที่สนใจทุกท่านได้ฟังกันนะคะเราจะได้ตามติดเรื่องนี้กันเลยค่ะปฐพีไร้พ่ายนะคะผลงานการนำแสดงของคุณเจ้าลี่อิงแล้วก็คุณหลินเกิงซินค่ะ episode นี้หวานลาไปก่อนนะคะแล้วพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ